ช่วงแรกๆที่ทำเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากใจแต่เรามีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำแต่เราจะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
มีความทุกข์ทุกครั้งที่ <laughs> คนที่บ้านจะมาเห็น
อ๋อ
คนที่บ้านหมายถึงคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ ถ่ายอยู่เนี่ยได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์พ่อเข้ามาเอาแล้วจำได้
อืม
วิ่ง
อืม
ไปที่หลังบ้าน
ค่ะ
ใช่แล้วก็ไปเปลี่ยนชุด
อืม
ค่ะ
ถอดเสื้อออกมา
ค่ะ
เป็นชุดเดิม
อืม
ไม่มีอะไรไม่ได้ทำอะไร
อ
อืม
<laughs> สืบายๆอยู่ด้วย
ม
อืม
กัน
และเข้าสู่วงการการทำ
ใช่
TikToker การทำคอนเทนต์ต่างๆนานาได้ยังไงอะคะ
ก็เผอิญว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่พี่กลับไปอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
เผอิญว่ามันเป็นช่วงโควิดรอบแรกค่ะ
อื
อา
พี่อ้อย
ม
ช่วงนั้นพอดีพี่ก็ได้มีโอกาสได้กักตัวที่นานี่แหละ
ค่ะอืม
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อ
อา
อ๋อ
พีทพมานา
ค่ะอืม
ใช่ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่
อาๆ
TikTok กำลังบูมพอดีคนนี้อยู่บ้าน
อืมอืม
ค่ะ
คนนั้นคนนี้ก็เอามาเล่นนู่นนี่อะไรเงี้ย
ค่ะอืม
เราก็เอ๊ะ มันคืออะไรนะ TikTok เราก็
อืม
ลองไปโหลดมาแล้วก็เข้าไปดู
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาเล่นกับเขาบ้าง
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอ้าวมันก็ทำอย่างนี้อย่างนี้ได้ด้วย
อืม
ซึ่งคลิปแรกของพีทอะมันเป็นคลิปที่แบบ
อืม
lip sync เสียงพิมพ์นาคำไฮ
ค่ะๆๆ
อาๆๆอืม
ซึ่งเป็นอะไรที่โดนพีทมากมันเป็นอะไรที่โดนจริตพีทมันเป็นอะไรที่พีททำอะไร happy มีความสุข
ค่ะ
ทำ
มันได้เล่นกับจินตนาการอย่างที่พีทบอกพี่ชอบเล่นกับ
อืม
อ๋อ
จินตนาการมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
พอมันได้เล่นอะไรแบบนี้พี่รู้สึก สวรรค์
อืม
<laughs> ฉันได้ค้นพบแล้ว
ใช่ ฉันชอบในสิ่งนี้มากอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะใช่
มันเคยคิดไหมว่าสมมติว่าเราเริ่มเล่นปุ๊บอ่ะอันนี้จุดประกายเรามีการได้ lip sync เราได้เผยแพร่คลิปของเราสู่สาธารณชนมีแวบคิดไหมว่านี่แหละคือการตามความฝันของเราในการเป็นนักแสดง
อืม ไม่ได้คิดเลยค่ะพี่กอจี
อืม
ไม่ได้คิดเลยจนทำไปเรื่อยๆจนมีอะไรติดต่อเข้ามานี่แหละค่ะ
อืม อ
อืม
แบบมีโอกาสติดต่อเข้ามานี่แหละ
า
ค่ะอืม
เราถึงจะมีความเริ่มคิดว่าอ้าว มันเป็นไปได้นี่หว่า
อืม
อะไรอย่างนี้
อืม
ค่ะอืม
เออเริ่มต้นไม่ได้ทำเพื่อเงินด้วยนะเอาจริงๆ
อืม
ใช่
อืม
ทำเพื่อตอบสนองความฝัน
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
และไม่ใช่ตอบสนองอย่างเดียวค่ะเพิ่งค้นพบด้วยซ้ำว่าอ๋อมันทำแบบนี้ได้นี่นาในตอนนั้น
อืม อืม
ใช
ที่บ้านงงไหมคะว่าทำอะไรอยู่ที่ท้องนา
่ อุ้ยงง
เออ
<laughs> อืม
ใช่เปล่าคะ
งง
ใช่ไหม
ว่าน้องก็ต้องแสดงก็ต้อง
ค่ะพี่
อืม
lip sync ไปมาเหมือน
อื
อืม
ม
เล่นอยู่กับกล้องอยู่2คนคือเล่นกับเราแล้วก็เราในกล้อง
ใช่แล้วก็เราในกล้อง
อืม
ค่ะ
โอ้สมัยนั้นก็ช่วงแรกๆที่ทำเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากใจแต่เรามีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำแต่เราจะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
มีความทุกข์ทุกครั้งที่ <laughs> คนที่บ้านจะมาเห็น
อ๋อ
คนที่บ้านหมายถึงคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่
อืมเพราะว่า
ค่ะๆ
ความเป็นอะไรที่แปลกใหม่
อืม
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบ คนรุ่นเขาก็ยังไม่ได้รู้จักอะไรแบบนี้
ค่ะ
ใช่ๆอธิบายก็ยากด้วย
อืม
อธิบายยากว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำทำไมอยู่ๆเป็นผู้ชายแล้วทำไมแต่งตัวเป็นผู้หญิง
อืมอืมอืม อืม
หรือว่ามาพูดคนเดียวกับกล้องหรือเนี่ยมา
อืม
acting อะไรบ้าๆบอๆ
ค่ะ
หรือเอาของอะไรมาห้อยบลุงลุงลัง
อืม ค่ะ
หรือเอากางเกงมาแต่งเป็นเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
เออๆๆค่ะ
ซึ่งเขาก็เป็นห่วงเรานั่นแหละพี่
เป็นห่วงคือเป็นห่วงในลักษณะ
ๆเป็นห่วงมากด้วยอะจริงๆแล้วอะ
เป็นห่วงในลักษณะว่าเธอยังปกติสุขดีอยู่
เออ
ใช่มันเป็น
ไหมด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
feel นั้น
ไม่จริงๆพี่ว่าเขาสงสัยตั้งแต่ตอนกลับบ้านแล้ว
อืม อืม
ใช่ไหมคะ
ว่าทำไมกลับบ้านมา
อืม
สักพักคุยคนเดียว
เอะ ใช่ไหมคะ
สักพักแต่งตัวเยอะแล้วก็ออกกล้องประมาณนี้
อืม อืม
แล้วเขาพอเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันก็เป็นพื้นที่ไม่ปลอดภัยถึงขั้นต้องหลบไหมคะ
เออ อุ้ยต้องหลบค่ะพี่อ้อย
หรอ
ถ่ายอยู่เนี่ยได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์พ่อเข้ามาเอาแล้วจำได้
อืม
วิ่ง
อืม
ไปที่หลังบ้าน
ค่ะ
ใช่แล้วก็ไปเปลี่ยนชุด
อืม
ค่ะ
ถอดเสื้อออกมาเป็นชุดเดิม
ค่ะ อืม
ไม่มีอะไรไม่ได้ทำอะไร
อืม
อืม
สบายๆอยู่ด้วยกัน
อืม
ค่ะ
อ
ซึ่งในตอนืแรกเรา
ม
ใช่
ไม่คิดหรอกว่ามันจะเป็นรายได้
มะอุ้มไม่ได้คิดไม่มีความคิดเลยครับ
ค่ะ
มันมาถึง
ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยด้วยซ้ำ
มันมาถึงคลิปไหนคะที่มันเป็น viral เหลือเกินจนกระทั่งรู้สึกว่าโอ้โฮคนดูขนาดนี้เชียวเหรอ
จริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่แบบมันเริ่มขึ้นแบบ30,000หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านค่อยๆไปหลักล้านครับพี่อ้อยแต่ถ้า
อืม
ค่ะๆ
แบบไวรัลล้านล้านวิวเลยก็จะเป็นคลิป จากละครเพลิงบุญ
อ
อืม
ที่แบบ
า
พี่เจนนี่กับพี่เบลล่า
ค่ะอืม
ค่ะๆ
วันนี้ฝากบอกพี่เลิกด้วยนะว่าที่ห้องเรามีต้มแซ่บ
อืม เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อาๆๆค่ะๆ
อันนั้นจะเป็นล้านวิวแรกซึ่งเป็นล้านวิวที่แบบมีความสุข
ทุกคนคะคุยอย่าง Proud เม้าท์อย่าง Pride ค่ะทอล์กกระทบไหล่กันในทุกๆสัปดาห์นะคะ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ